เช้าวันใหม่อีกแล้ว เพิ่งตื่นนอน เช้านี้อากาศดี เตรียมตัวเดินทางต่อ ขอกินกาแฟหน่อย กาแฟก็แบบง่ายๆ กาแฟซอง กินเป็นประจำยี่ห้อนี้ ยี่ห้อกาแฟไทย อยู่บ้านก็กินยี่ห้อนี้ เอาง่ายๆ นี่แบบนี้ เป็นถ้วยเซรามิก มีฝาปิด อันนี้กระติกน้ำร้อน ไม่ใช่กระติกน้ำร้อนนะ เป็นกระติกต้มน้ำร้อน ใช้ไฟ 12 โวลต์ ต้มโดยใช้ไฟ 12 โวลต์ ใช้ไฟรถ นี่ก็ซื้อใน Lazada ต้มได้ นี่ต้มมาที่ 70 องศา ต้มน้ำที่ 70 องศา ชงกาแฟได้ สบาย เช้านี้มุ่งหน้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์ ใช้ทางหลวงหมายเลข 12 บายบายเด้อ ชาวขอนแก่น โอกาสหน้ามาหาใหม่ คนขอนแก่น ขอบคุณชาวขอนแก่นที่ให้อาหารอร่อยๆ กินเมื่อวานเมื่อคืน ขอบคุณที่ให้พื้นที่ได้หลับนอน ขอบคุณที่ให้อากาศเย็นสบาย นอนหลับสบายครับเมื่อคืนนี้ ขอบคุณคุณน้า คุณน้องสาว หลานๆ ขอบคุณเด้อ บ๊ายบาย ขอนแก่น ถึงกาฬสินธุ์แล้ว เอารถมาจอดอยู่ในสภ.เมืองกาฬสินธุ์ ก็เดี๋ยวจะออกไปเดินดู เดินเล่นชมเมืองหน่อย ว่าจะเช่ารถสามล้อเครื่อง อันนี้คือรถสามล้อเครื่องในจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เหมาพี่เขาขับไปดูไปชมเมือง นั่งสามล้อ สามล้อนี่ไปเรื่อยๆ ชมเมือง ก็ฟังโชเฟอร์เขาแนะนำเมืองนู่นนี่นั่นไปเรื่อย ก็พี่เขาเล่าตั้งแต่นู้นเลย ตั้งเมืองกาฬสินธุ์นู่นแหละ แยกตัวเมืองตัวมาจากร้อยเอ็ด อะไรต่ออะไรนี่แหละ แยกจากสารคาม ก็พี่เขาก็รู้ มีความรู้เยอะเลยนะ ใครมากาฬสินธุ์ก็จำหน้าพี่เขาไว้นะ ให้เขาเป็นไกด์ได้ ไม่ต้องจอดหรอก ไม่ต้องจอด
ไม่จอดนะ
เออ ไม่ต้องจอด
วนเวียนอ้อมนี่แหละ
ไม่ต้องจอดนะ นี่ สิ่งนี้น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้เลยล่ะ ไปสมัยวัยรุ่น
นี่แหละ
ไม่ติด
สมัยเก่านี่แต่ก่อน แต่ตอนนี้มันคือว่ามันปรับปรุง
บ้านเมืองเก่า บ้านสวย เป็นอารามหลวงครับ ใหญ่นะ
ใหญ่ แต่เนี่ยที่มันน้อย
เนี่ยบ้านเนี้ย 200 ปีนะ บ้านเก่าทั้งนั้นเลยนะ หลังจากที่ชมไปรอบๆ เมืองก็ให้เขามาส่งที่เดิม ก็ถ่ายรูปเขาไว้ ก็เตรียมตัว ทีนี้ก็เตรียมตัวอาหารเช้าแล้วครับ 10 โมงกว่า 10 โมง กินที่รถ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางต่อไปอำเภอสหัสขันธ์ ดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ แล้วก็อีกหลายที่ครับ วันนี้ ยังไปไม่ถึงพิพิธภัณฑ์หันไปเห็นข้างถนนก็เจอสิ่งนี้ ก็ไม่ จอดก็ถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งก่อน สวยดี อ่ะไอตัวนี้ขยับได้ฮะ ตัวนี้ก็ขยับได้ เข้ามาดูในพิพิธภัณฑ์ก่อน ก็เขาจัดไว้อย่างเป็นอย่างดี สวยงาม ซาก ฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่เขาขุดเจอทั้งหมด ก็มาเก็บไว้ที่นี่ บาง ที่ประกอบสามารถประกอบไว้เป็นตัวได้เขาก็ประกอบเป็นตัว ครับ ส่วนที่ ไม่สามารถประกอบได้ก็เอาเก็บไว้ในห้องใหญ่ คิดว่าในห้องเนี่ยน่าจะมีเป็นพันชิ้น ในส่วนนี้คิดว่าคงเอาไปประกอบเป็นตัวไม่ประกอบแล้วไม่ลงตัวยิ่งหรือยังไงก็อาจจะเป็นไปได้ต้องเก็บไว้ในห้องนี้ ห้องใหญ่ น่าชม นี่เป็นหลุมหนึ่งที่มีการขุดค้นพบ ในหลาย ๆ หลุมในจำนวนหลาย ๆ หลุมก็ เสร็จแล้วเขาก็มาสร้างอาคารครอบไว้ ออกจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก็มาที่เขื่อนลำปาวซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลกันมากนัก เขื่อนลำปาวเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ นะครับ อยู่ใกล้เคียงกัน ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามมีคนในพื้นที่มา นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่ อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ วันนี้มาสุดทางที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ยังติดกาฬสินธุ์อยู่ กุฉินารายณ์นี่เป็นชื่อทางการ ชาวบ้านจริงๆเรียกว่าบัวขาว ห่างจาก ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์เกือบ 80 กิโลขับรถมา ถนนก็ไม่ใหญ่ เป็นถนนวิ่งสวนกัน ตอนนี้ 5:30แล้ว ไม่ไปต่อละเพราะว่า หลีกเลี่ยงการขับรถกลางคืนไม่สะดวกที่จะขับรถกลางคืน ตอนแรกตั้งใจจะไปภูพาน อุทยานแห่งชาติภูพาน แต่ว่าใช้เวลาที่ เมืองกาฬสินธุ์เยอะไปหน่อย จะเหลือเวลาน้อยขับรถ แม่ก็เลยเบี่ยงออกมาทางกุฉินารายณ์ พรุ่งนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวนอนคิดดูก่อนว่าคืนนี้จะขึ้นไปภูพานหรือว่าจะลงมา ร้อยเอ็ด เดี๋ยวนอนคิดดูก่อนแต่วันนี้ค่ำที่นี่ต้องหาที่นอนที่นี่แล้วยังไม่รู้ว่าจะจอดรถนอนที่ไหนเลย ยังหาที่จอดไม่ได้ เข้ามาอยู่ในปั๊มปตท.แล้ว ที่กุฉินารายณ์ปั๊มใหญ่อยู่นะ เขาจะให้จอดนอนไหม ยังไม่แน่ใจ แต่ว่า ได้นอนหรือไม่ได้นอนเนี่ยยังไงขออาบน้ำก่อน เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เพราะดูว่าทางอากาศจะหนาวขืนอยู่ให้มืดดึกนี่ค่อยอาบเนี่ยถ้าจะไม่ไหว ถ้าจะหนาว คงต้องรีบอาบก่อน อาบน้ำก่อนถึงจะจอดนอนได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ขับรถออกไปชมเมือง ในยามค่ำคืนซะหน่อย ในยามค่ำคืนของอำเภอกุฉินารายณ์ ก็สว่างไสวดีเหมือนกันนะ ผู้คนยังพลุกพล่านอยู่ 2 ทุ่มแล้ว อ่างเลิงซิว ผมไม่เข้าใจคำว่าเลิงซิว เดี๋ยวถ้าเจอใครจะลองถามดู รู้แต่ว่าอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ บ้านเมืองสะอาดดี เป็นอ่างเก็บน้ำกลางค่ำกลางคืนก็ มองไม่เห็นก็มีวัยรุ่นมานั่ง เปิดเพลงฟังกัน ก็มีมั่งเป็นธรรมดา ผมเห็นรอบๆอ่างมีคนเดินออกกำลังกาย คงจะเดินไปรอบอ่างนู่นแหละ น่าสน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยแล้วก็ ต้องมาออกกำลังกายสักหน่อยแล้วก่อนจะไป หลังจากไปชมเมืองในยามค่ำคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คิดว่าได้เวลาเข้านอนละ พรุ่งนี้จะต้องขับรถต่ออีก นอนเอาแรงก่อน สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้